โย่และนี่คือเสียงของนายก วงเล็บยังแคนดิเดตอยู่ โอ้โห มืดฟ้ามัวดินขนาดนี้ บอกผมหน่อยซิว่าจะไม่ให้รักพวกคุณได้ยังไง น่ารักมากๆกอไก่ล้านตัวเลยครับพี่น้อง เอาไหนๆมากันเยอะขนาดนี้ สู้สามย่านที่กรุงเทพสู้ไม่สู้ สู้สะพานหินที่ภูเก็ตสู้ไม่สู้ ตอนนี้อยู่สามกษัตริย์ที่เชียงใหม่ แก้ที่เกากาพรรคอะไร ฝั่งซ้ายกาพรรคอะไร ฝั่งขวากาพรรคอะไร ข้างหลังอะ ครั้งสุดท้ายเอาให้ถึงสามย่านดังๆพร้อมกันสิบสี่ยังยังยังหยุดก่อน สิบสี่พฤษภากาพรรคอะไรดังๆ โอ้โห